เราจะมาเฉลยแบบฝึกแบบทดสอบเรื่องการเปลี่ยนหน่วยกันนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยตั้งไว้นักเรียนเข้ามาดูนะคะว่าทำถูกกันหรือเปล่า ทีนี้เรามาดูตั้งแต่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกของเราคือ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง หก กิโลกรัม เปลี่ยนเป็นไมโครเมตรนะคะ อขอโทษค่ะ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง หก กิโลเมตร เปลี่ยนเป็นไมโครเมตร ทีนี้เราก็เริ่มมาแสดงวิธีทำกันนะคะ คือ ห้า ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง หก กิโลเมตร เดี๋ยวเปลี่ยนกิโลให้เป็นตัวเลขนะคะ ก็เป็น ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง หก เหมือนเดิม ส่วนตัวกิโลนี้ก็คือ สิบ กำลัง สาม ก็จะเหลือแค่หน่วยเมตร อย่างนี้เลย และก็เอาเลขชี้กำลังที่เป็นฐานเดียวกันมาบวกกัน ก็จะได้เป็น ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง หก บวก สาม ได้ เก้า เมตร และเปลี่ยนเป็นไมโครค่ะ เปลี่ยนเป็นไมโคร ไมโคร สิบ กำลังลบ หก จาก สิบ กำลัง เก้า ก็คูณ สิบ กำลังลบ หก ที่เราต้องการตัวเลขเปลี่ยน แล้วก็คูณ สิบ กำลัง หก กลับเข้าไป หน่วยยังเหมือนเดิมนะคะ และบรรทัดถัดไปก็เปลี่ยนจาก สิบ กำลังลบ หก เนี่ยไปเป็นรูปของไมโครเมตร ตัวนี้ก็จะหายไป เหลือแค่ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง เก้า คูณ สิบ กำลัง หก ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง โจทย์มันคือ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง หก กิโลเมตร ได้เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง เก้า บวก หก ได้ สิบห้า หน่วยเป็นไมโครเมตรนี่เองนะคะ นี่คือเฉลยข้อที่หนึ่ง ถัดไปมาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองโจทย์บอกว่า ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง ห้า นาโนเมตร เปลี่ยนเป็นเซนติเมตรค่ะ ทำเหมือนเดิมก็คือจาก ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง ห้า นาโนเมตร เปลี่ยนตัวนาโนตัวนี้นะคะ ให้เป็นเลขยกกำลัง นาโนก็คือ สิบ กำลัง เก้า ส่วนตัวเลขก็ยังเขียนไว้เหมือนเดิม แล้วค่อยคูณกับ สิบ กำลังลบ เก้า นั่นเอง เหลือแค่เมตร ทีนี้เราก็จะเอาเลข ห้า มาบวกกับลบ เก้า ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง ห้า บวกลบ เก้า ข้อนี้ขอเขียนให้ดูนะคะ คูณกับ สิบ กำลัง ห้า บวกลบ เก้า ได้ลบ สี่ เมตร ถัดไปเปลี่ยนเป็นเซนติค่ะ เปลี่ยนเป็นเซนติก็จะต้องคิดแล้วค่ะว่า สิบ เซนติคือ สิบ กำลังอะไร กำลังลบสอง สิบ กำลังลบสอง แล้วคูณ สิบ กำลังสองกลับเข้าไป หน่วยเป็นเมตร อ่ะ เราก็จะได้เป็น ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสี่ ลบสอง ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นตัว c นั่นเองหรือเซนติ ก็จะเหลือแค่ลบสี่กับ สิบ กำลังสอง ทีนี้เราก็จะได้ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสี่บวกสอง ลบสี่บวกสอง ลบสี่บวกสองได้ลบสอง หน่วยเป็นเซนติเมตร นี่คือคำตอบของโจทย์ข้อที่สองนั่นเองนะคะ ถัดไปเรามาดูโจทย์ข้อที่สามกันค่ะเดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวจะเป็นพื้นที่เขียนหน่วยเล็กๆ โจทย์ข้อที่สาม โจทย์ของเราคือ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังหก เซนติเมตร เปลี่ยนตัวเซนติให้เป็นตัวเลขยกกำลัง เซนติคือ สิบ กำลังลบสอง สามจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังหก โจทย์นะคะ โจทย์ แล้วก็คูณด้วยเซนติคือ สิบ กำลังลบสอง เหลือแค่หน่วยเมตร ถัดไป หก บวกลบสอง ได้เท่าไหร่คะ เราก็เขียนเหมือนเดิม สามจุดศูนย์ เขียนเหมือนเดิม คูณด้วย สิบ กำลังหก บวกลบสอง เหลือ สี่ หน่วยเป็นเมตร เปลี่ยนเซนติให้เป็นมิลลิ มิลลิก็คือ สิบ กำลังลบสาม ตัวเลข สามจุดศูนย์ ก็เขียนเหมือนเดิม และคูณ สิบ กำลังสี่ ก็ยังเขียนตัวเดิม และคูณด้วยที่เราจะเปลี่ยนเป็นหน่วยมิลลิก็คือลบสาม และคูณ สิบ กำลังสาม กลับเข้าไปนะคะ ตัวที่จะหายไปก็คือ สิบ กำลังลบสาม นี่เอง ก็จะเหลือ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังสี่ คูณ สิบ กำลังสาม มิลลิเมตร ขออนุญาตซ้ำที่โจทย์ของเรานะคะ จาก สามจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังหก สิบ กำลังหก เซนติเมตร เซนติเมตร เท่ากับ สามจุดศูนย์ ทำไมบรรทัดนี้ถึงเขียนขึ้นไปฟัง อันนี้มิลลิคือเหลือ สามจุดศูนย์ คูณ สิบกำลัง สี่ คูณ สิบกำลัง สาม เอา สิบกำลัง สี่ บวกกับ สิบกำลัง สาม ได้ สิบกำลัง เจ็ด ถัดไป สามจุดศูนย์ คูณ สิบกำลัง หก เซนติเมตร จึงเท่ากับ สามจุดศูนย์ คูณ สิบกำลัง สี่ บวก สาม ได้ เจ็ด มิลลิเมตร นี่ก็คือเฉลยข้อที่สามของเราค่ะ ถัดไปเดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายกันก็คือข้อที่สี่นะคะ ข้อสี่ของเราคือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม คูณ สิบกำลังลบสาม เซนติกรัม <laughs> หน่วยอะไรเนี่ยคุณครู เราก็เปลี่ยนเซนติค่ะ ให้เป็นหน่วย เป็นตัวเลขยกกำลัง ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม คูณ สิบกำลังลบสาม เขียนโจทย์เหมือนเดิม ส่วนเซนติค่ะ มันตรงนี้จะเขียนเป็นตัวเลขยกกำลังคือลบสอง หน่วยที่เหลืออยู่คือกรัม ถัดไป เขียนบรรทัดถัดไปคือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม คูณ สิบกำลังลบสาม ลบสอง ได้ สิบกำลังลบห้า กรัม ถัดไป พอเรารวมเลขยกกำลังเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ไปดูหน่วยว่าหน่วยที่จะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยอะไร มิลลิกรัม มิลลิก็คือ สิบกำลัง สิบกำลังอะไรคะ ลบสาม ลบห้าคูณ สิบกำลังลบสาม และคูณ สิบกำลังสาม กลับเข้าไปหน่วยเป็นกรัมอยู่นะคะ บรรทัดถัดไปเราจะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม คูณ สิบกำลังลบห้า เซนติ มิลลิ มิลลิคือ สิบกำลังลบสาม เป็นตัว m แล้วก็จะเหลือแค่ สิบกำลังห้า กับ สิบกำลังสาม ทีนี้คำตอบของเรากันนะคะคำตอบของเราบรรทัดสุดท้าย ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม คูณ สิบกำลังลบสาม เซนติกรัม มีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบห้า บวกกับ สิบกำลังสาม ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ สิบกำลังลบสอง หน่วยเป็นมิลลิกรัม ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนบรรทัดสุดท้ายเป็นรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสองสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบหนึ่งแล้วคูณกับ สิบ กำลังลบสองมิลลิกรัม คำตอบที่ได้คือ หนึ่งจุดสองสาม คูณ สิบ กำลังลบสาม มิลลิกรัม นี่ก็คือข้อที่ สี่ นั่นเองนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นการเฉลยแบบทดสอบที่ได้สอนนักเรียนไปนะคะ ลองตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็วิธีการทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ